คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติบุคคลที่ได้รับการเยียวยา 3 ล้านคน ปรากฏว่ามีคนลงทะเบียน 24 ล้านคน เอาก็เท่ากับว่าต้องมีผู้ถูกตัดสิทธิ์ไปไม่น้อยกว่า 20 ล้านคน ท่านจ่ายตรงเลยแบบไม่ต้องคัดคนออกพิสูจน์ความจนอย่างเช่น ประเทศสิงคโปร์ ไต้หวัน สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น